นนะรัฐไหน
รัฐไหน
รัฐทุ่งมาป่ะเนี่ย
รักไรอัน
ขอบคุณครับ
รักไรอัน
ขอบคุณนะฮะ อะไรนะ วันนี้วันที่เท่าไหร่แม่ วันที่หก นัดกันไว้แล้ว
ไปเลยค่ะไปเลยค่ะป้านกไปเลย
ทำไมไม่ถอดแมสถอดหมวก ไม่ถอดแมสนะ
ขึ้นเลยนะคะมาลัยขึ้นเลยนะคะ
เดี๋ยวหลานเห็นลูกเห็นอีก ชอบแอบมาอีก อ๋อไม่อยากให้เห็นโอเค อยากให้ถอด
แม่ชลบุรีสุดท้ายเลยค่ะนี่ไงกองอยู่เนี่ยเดี๋ยวให้เขาขึ้นให้หมดเลย
มา ขอบคุณครับขอบคุณนะแม่ขอบคุณครับฮะ เป่าเพียงเพียง หายแล้วหายแล้ว อืม
มาลัยมีเยอะนะคะหลายบ้านทุกบ้านเลยนะคะมาเกือบทุกบ้านนะคะวันนี้นะแล้วก็มาลัยส่วนตัวด้วยนะคะแม่เล็กเพชรบุรีนะคะทีมบางกะปินะคะทีมคุณหมอนะคะเอาไปเลยเร็วๆค่ะพวงข้างหลังนะของใครคะ
ขอบคุณครับ เพลงพ่อมดร้องไงล่ะแม่ ขอบคุณครับมา
ข้างหลังย่าหมูนะของใคร
ขอบคุณครับ
ไม่ใช่
มาเพลงมาต่อได้เลยนะจ๊ะขอบคุณครับแม่
ของพี่อ้อยไหม
ขอบคุณครับ
พี่อ้อยพี่อ้อยขึ้นเลยค่ะพี่อ้อยขึ้นเลยค่ะ
เอาแม่ลองล้มเอา เอาละแต่ละคนเอาละ จ้า
พื้นที่มันน้อยนะคะเวลามันก็เวลามันก็เดินเร็วนะคะน้องก็ร้องเพลงน้อยด้วยร้อนด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณจ้ะแม่
ขอบคุณมงกุฎแม่แววด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ โอ้อกเอ๋ย หัวอกพ่อสื่อ เป็นขาเป็นมือเป็นเครื่องแรงขันแข็งเหลือใจ
ลงเพลงนี้ค่อยไป แม่อย่าเพิ่งไปนะอย่าเพิ่งไปนะ
ธุระชาวบ้านทำได้ไม่กลัวเรื่องของตัวบอกสาวไม่ได้เป็นลาโมให้คนใช้งานเป็นสะพานให้เขาข้ามไป เป็นไปรษณีย์ถือกล่องดวงใจ ของชายอื่น
บอกว่าอย่าเพิ่งไปก็ไปอ่ะ
โอ้ใจเอ๋ยหัวใจ ละเอียด เริ่มเหมือนกองเชียร์คอแห้งเป็นผงแทบล้มทั้งคืน ในคลานคนเก่งได้แกล้งลืมมา รายิ้มหน้าแต่มาคมคืนเนื้ออดมัม ก็ชอกช้ำพอกระดูกแขวนคอแทบล้มทั้งยืนดังตัวเราเศร้า
ทีมชลบุรีนะคะขึ้นมาลัยนะคะ
สุดคืนล้นสะอือในตัวพ่อ ปวดหัวใจ หัวใจพ่อสื่อ ปวดช้ำตัวเพราะซึมซื่อปล่อยไว้ นานชาวบ้านเขาลือหัวพ่อสื่อคงแตกตาย แม่พี่ยิ่งกว้างอยู่
ทีมชลบุรีนะคะ ขอบคุณแม่แม่ชลบุรีด้วยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ นั่งได้ลุกได้ไหมเรื่องนี้ โอ้ใจเอ๋ยหัวใจละเอียด เรือเหมือนกองเชียร์พอแห้งเป็นผงแทบล้มดังครืน ในพรามคนเก่งได้เก่งลือมา ราหญิงราแต่มาคมคืนเนื้ออดมัมก็ชอบช้ำพอกระดูกแหวนคอแทบล้มทั้งยืนดังตัวเราจนเศร้ากระตือทนสะอื้นในสวง
ไปซื้อมาอีก
พ่อสื่อ
ซื้อแวะซื้อไล่สุวรรณ
ปวดหัวใจ หัวใจพ่อสื่อ ปวดช้ำตัวถ้าเป็นกระสือปล่อยไว้นานชาวบ้านเขาลือหัวพ่อสื่อคงแตกตาย
ดูแม่แอ๋วแม่แอ๋ว
ปวดหัวใจ หัวใจพ่อสื่อ ปวดช้ำตัวถ้าเป็นกระสือปล่อยไว้นานชาวบ้านเขาลือหัวพ่อสื่อคงแตกตาย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณมาลัยแล้วก็ของรางวัลด้วยนะฮะขอบคุณครับขอบคุณท่านเลยครับนะอาจจะ
ข้างหน้า